สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กันนะคะ พี่กันคลินิกนมแม่มาแล้วค่ะ มาค่ะกับการไลฟ์ให้คำปรึกษานะคะของพี่กันนะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ช่วงตอบคำถามนะคะ ช่วงตอบคำถามนะ 2 อาทิตย์ที่แล้วรู้สึกจะหายไปไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ เป็นหวัดเสียงหายไอนะคะ คุณแม่มีคำถามเรื่องพังผืดใต้ลิ้นนะคะ คำถามว่ายังไง เดี๋ยวดูก่อนนะ เมื่อคืนลูกนอน1 ทุ่มตื่น3 ทุ่มเพราะสำลักนมออกปากและจมูกเป็นอันตรายไหมคะ ลูก5 เดือน ถ้าลูกสำลักนม และเขียวหลังจากสำลักนม อันนั้นต้องรีบไปโรงพยาบาลคืออันตราย แต่ของคุณแม่เนี่ยคือเลยจุดนั้นไปแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณแม่อาจจะมีโอกาสที่ลูกสำลักและอาจจะเกิดเรื่องของปอดอักเสบได้ เราต้องสังเกตค่ะ ว่าหลังจากที่ลูกสำลักนมแล้วนะคะ ลูกมีไอมีเสมหะ มีอาการไข้ซึมดูดนมน้อยลงไหมที่บ่งบอกถึงเรื่องของปอดอักเสบ ถ้ามีก็พาไปโรงพยาบาลนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เวลาที่ลูกสำลักนม เราจะไม่รีบจับลูกยกขึ้นนะคะ เราจะจับแค่ตะแคงหน้า อย่าจับลูกยกขึ้น เพราะว่าตัวที่สำลักนี่มันจะไหลลงปอด ก็ทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้นะคะ คำถามต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอเปิด หน้า Facebook แป๊บหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่นชนานะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจให้พี่กันด้วยนะคะ คุณแม่อัลมอนด์ถามว่าปวดนมจากการปั๊ม มีเส้นเลือดปูดขึ้นมาด้วย เพิ่งเคยปวดครั้งแรกค่ะ ตอนนี้ลูกสาว1 เดือน 23 วัน ทำยังไงให้หายปวดเต้าคะ อาการของคุณแม่คืออาการของท่อน้ำนมอุดตันนะคะ ถ้าลูกดูดเต้านะคะ ให้ลูกดูดโดยเอาตำแหน่งคางไปวางตรงก้อนนะคะ เดี๋ยวพี่กันสมมติว่าเรามีก้อนตรงนี้ คุณแม่ลองจับเต้าดูว่าเต้านมเรามีก้อนไหมนะคะ วิธีการจับเต้านะคะ ก็คือแบบนี้ คำนะคะ มีก้อนไหมนะคะก้อนอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเอาตำแหน่งคางไปวางนะคะ สมมติว่าพี่กันเป็นเต้าขวาแล้วมีก้อนตรงนี้พี่ก็ให้น้องดูดนมท่าฟุตบอลแบบนี้นะคะ ถ้าอยู่ด้านบนน้องต้องนอนแม่นอนหงายน้องพาดอกแม่แล้วก็นอน ตีลังกาขึ้นไปแบบนี้นะคะ แม่ต้องนอนราบแล้วก็มีคนช่วยจับเนาะ เสร็จแล้วก็มีการกระตุ้นจี๊ด แล้วก็บีบน้ำนมด้วยมือตามนะคะ ช่วยได้ก่อนทำอาจจะมีการประคบร้อนโดยการใส่น้ำร้อน ใส่ขวดนมก็ได้ค่ะ ประคบที่เต้านมนะคะ ยกเว้นตรงลานนมนะคะ เดี๋ยวมีการไปแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะคะทำบ่อยๆวนไปค่ะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่ดีภายใน 24 ชั่วโมงทำแล้วรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ต้องไปที่คลินิกนมแม่หรือหาผู้ช่วยเหลือนะคะ สวัสดีค่ะ น้อง 7 เดือนมีอาการท้องแข็งบ่อย และเจ็บท้องมากเกิดจากอะไร อ๋อ ท้อง 7 เดือนนะคะ ถ้าคุณแม่ท้อง 7 เดือน 7 4 28 สัปดาห์นะคะ ถ้าแม่มีการเจ็บและท้องแข็งนั่งพักแล้วไม่หาย 10 นาทีเจ็บครั้งแนะนำไปหาคุณหมอ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดค่ะ ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยจะมีการยับยั้งการคลอดจำไว้นะคะ ถ้าคุณแม่ท้องยังไม่ครบ แล้วคุณแม่เจ็บครรภ์10 นาที 1 ครั้งนะคะ นั่งพักแล้วไม่หาย 10 นาที 1 ครั้ง 10 นาที 1 ครั้งแบบนี้ให้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านนะคะ จะได้รับการประเมินว่ามีอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า ต้องได้รับการยับยั้งการคลอดไหมนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ